สวัสดีทุกคน ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้เราชื่อจุ้ย อันนี้ไอ้เพื่อนรักเราเอง ชื่อปาน ชอบไปไหนมาไหนด้วยกัน เนี่ย ไปเที่ยวเราก็ไปด้วยกัน ไปกิน อันนี้คือไปกินเหล้า อ้าว ไอ้เพื่อนรักชน เมาแล้วสิ เป็นไงล่ะ ถึงห้องหลับปุ๋ยเลย สบาย หลับแบบบ่รู้เรื่องเลย มืนตาแป๊บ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  เบิ่ง นางแอ่วให้ไปเซเว่นตอนดึก เพิ่นว่าเพิ่นหิวเป๊ปซี่ซั้นแหล้ว เลยพาไปซื้อเป๊ปซี่เนาะ ก่อนไปซื้อเป๊ปซี่ ก่อนไปเซเว่นก็หาวดองๆ ดีดดองๆ หมดแล้ว วันนี้นางขอแต่งตัวในชุดธีมน่ารักหนึ่งวันนะจ๊ะ เว้าแล้วก็ไปกันเลย พอฮอดเซเว่นแล้ว ไสผู้คนน่ะ ได้แล่นนำหาเด้ คือจั่งเด็กน้อยนี่ <laughs> จักอยู่แจใด พุ้นน่ะ เพิ่นไปเลือกซื้อของ เพิ่นไปเลือกซื้อ เพิ่นไปหานม หาเป๊ปซี่เนาะ เปิดตู้เป๊ปซี่ อีดแอด พุ้นน่ะ ขวดน้อยเพิ่นบ่หยิบเด้ เพิ่นไปหยิบขวดใหญ่เลยเด้ เป๊ปซี่นะ หลังจากได้เป๊ปซี่เสร็จ เราก็เลือกซื้อนม ซื้อขนมเพิ่มนะจ๊ะ แต่อันดับแรกเราก็ต้องแนมก่อนว่าสิซื้อขนมอิหยังเนาะ เบิ่งก่อน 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 ติ๊กตอก ติ๊กตอก เจอนมแล้ว โอ้โห เลือกนม ซื้อนมอัน 20 บาทเนาะ หยิบนมเสร็จก็ย่างต่อยๆ ต่อยๆ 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 ไปแล้ว ไปเลือกซื้อขนมพุ้นแล้ว ขนมปังพุ้นเด้ พุ้นน่ะ ขนมปังแผ่น พอถึงหน้าเคาน์เตอร์ นางก็จกเงิน จกเงินแล้วก็มองพนักงานเด้ พนักงานเซเว่นถามว่า เวฟไหมคะ เพิ่นก็เลยตอบไปว่า ไม่ค่ะ ไม่มีเวฟ เวฟมีแล้วค่ะ ส่งงวดยังไม่หมดเลยค่ะ พนักงานเซเว่นทำหน้างง อ้าว เวฟคนละเวฟค่ะ พอถึงห้องเราก็ลืมไปนะว่า นางลองชุดนะ ชุดที่ซื้อมา แต่ละชุดก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ โอ้โห น่ารักชิบหายเลย เฮ้ย เฮ้ย แฟนใครวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้เพื่อนรัก <laughs> พู้นแล้วเพิ่นดีใจหาวดองๆ ดองๆ ส่วนเฮานะก็ลองชุดกันนะครับผม เราได้ชุดมาหนึ่งชุดนะครับ เป็นเสื้อ แล้วก็กางเกงยีน ไอ้เพื่อนรักเราซื้อให้นะครับผม พอเราก็ซุบปั๊บ ซุบขาที่สองปั๊บ สุดท้ายหลวมจ้า เข็มขัดก็บ่ได้ใส่ มันหลวมแหม เสร็จเราก็หมุนรอบโชว์หนึ่งรอบไปเลยนะครับ ป๊าด ไอ้เพื่อนรักคือซื้อเสื้อซื้อผ้าให้งามแท้น้อ และแล้วก็ถึงเวลาก่อนที่นางจะนอนนะครับผม ก็ให้ชงกาแฟให้ แล้วก็นางก็จะนอนหลับปุ๋ย แล้วก็ถิ่มหัวได้ก็หลับปุ๋ยไปเลย ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้จนจบนะครับ